ว่าไงวัยรุ่นพบผมเช่นเคยฮะเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า CBR 650R ตัว Black นะครับ ตัวนี้จะเป็นคศ 19.20 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนเลยดีกว่านะ สภาพ นางฟ้าอีกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะย้ำกันอีกเช่นเคยว่าแทบไร้ริ้วรอยนะท่านผู้ชม ของแต่งมีอะไรกันบ้าง ชิ้นแรกเลย การเบรกการคลัตช์นะ แล้วก็ฝากระปุกนะ แล้วก็ชิวหน้า นะครับ ชิวหน้าทรงซิ่งเลยอุดกระจกนะครับ ของน่าจะพันกวินนะท่านผู้ชม แล้วก็กาดหม้อน้ำ ต่อมาที่เครื่อง ฝาน้ำมันเครื่องแต่งนะ แล้วก็นี่เลยท่อป๋องไทเทเนียม ลั่นๆแน่นอนใบนี้ ท้ายสั้นนะท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้จะได้ quick shifter นะครับ เป็น quick shifter แต่ง นะครับ ต่อมานี่เลยครอบถัง คาร์บอนนะครับ อันนี้มีแอบตรงนี้นิดนึงกระจก นะครับ หน้าไมค์กันต่อเลย คันนี้วิ่งอยู่ 24,000 กว่าโลเท่านั้นนะ เดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อ เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม เดี๋ยวพาฟังเสียงท่อต่อเลยครับ พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชมบอกเลยสายลั่นคันนี้รับประกันลั่นแน่นอน และเราเปิดราคาอยู่ที่ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อีกแล้วนะ ก็ไปติดตามที่เพจเราได้ เพจเรามีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้าน หรือว่าใครอยากมาดูรถที่หน้าร้านก็พิมพ์ชื่อใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi ได้เลยนะครับ ก็จะเจอเส้นทางมายังร้านเรานะท่านผู้ชม ก็วันนี้พามาชมคร่าวๆนะครับรถเข้าใหม่ของร้านอีกแล้ว ตอนนี้ตัว R นี่มีประมาณ 4-5 คันแล้ว มีทั้งแดงทั้งดำเลยนะครับ ก็วันนี้สุดท้ายแล้วมาก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ